เช้าวันเกิดภัทราคิดว่าจะไม่มีใครจำได้แต่แล้วแม่ก็ส่งข้อความมาเพียงหนึ่งประโยคอย่าเอาเรื่องเงินมาพูดอีกนะมันไม่งาม อากาศเย็นต้นฤดูหนาวพัดแทรกเข้ามาทางบานหน้าต่างที่เปิดไว้ครึ่งหนึ่งกลิ่นชาไทยจากแก้วบนโต๊ะไม้เล็กข้างเตียงจางลงตั้งแต่ก่อนที่ภัทราจะลุกก็ขึ้นไปล้างหน้าแสงเช้าอ่อนๆส่องผ่านผ้าม่านบางในห้องคอนโดชั้น7ทำให้เธอต้องหยีตาเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาตามนิสัยที่ฝังแน่นทุกเช้า เสียงแจ้งเตือนจากกลุ่มครอบครัวบ้านเราในไลน์ขึ้นมาหนึ่งข้อความใหม่ไม่ใช่สติกเกอร์หรือภาพแมวใส่หมวกวันเกิดแบบที่เพื่อนร่วมงานบางคนชอบส่งให้เล่นๆในกลุ่มออฟฟิศไม่ใช่ข้อความอวยพรจากน้องสาวที่ชอบโพสต์เรื่องราวความอบอุ่นทุกวันบนโซเชียล เป็นข้อความจากแม่ อย่าเอาเรื่องเงินมาพูดอีกนะมันไม่งาม ไม่มีคำว่าสุขสันต์วันเกิดไม่มีอีโมจิไม่มีคำว่าแม่รักลูกหรือแม้แต่ชื่อเล่นที่แม่เคยเรียกสมัยยังเรียนมัธยมเธอกดอ่านข้อความอีกครั้งช้าๆตรวจดูว่าเธออ่านผิดหรือไม่แต่ทุกตัวอักษรนิ่งสนิทไม่ผิดเพี้ยน ภัทราไม่ได้พิมพ์ตอบในทันทีมือเธอวางโทรศัพท์ไว้ข้างแก้วชาและนั่งนิ่งอยู่บนปลายเตียงสองขาแตะพื้นเย็นความเงียบในห้องสะท้อนเสียงนาฬิกาที่เดินช้าๆเหมือนจะหยุดลงทุกครั้งที่ใจเธอเต้นแรงขึ้นเพราะความคุ้นเคยของความผิดหวัง เธอลุกขึ้นเดินไปยังโต๊ะทำงานเล็กๆติดริมหน้าต่างเปิดลิ้นชักล่างสุดและหยิบสมุดบัญชีธนาคารสีฟ้าเก่าจางออกมาปกสมุดเริ่มซีดตรงขอบกระดาษภายในมีรอยพับบางหน้าเธอเปิดดูรายการโอนย้อนหลังยาวต่อเนื่องตลอด7 ปี 3,000 บาททุกวันที่ 5 ของเดือนโอนเข้าบัญชีแม่ไฉไล บางเดือนมีเพิ่มเติมค่ารักษาโรงพยาบาลค่าลูกแมวของลลิดาค่าจัดฟันดัดใหม่ที่แม่บอกว่าผู้หญิงสมัยนี้ต้องดูดี มือถือส่งเสียงแจ้งเตือนอีกครั้งคราวนี้จากอินสตาแกรมเธอเผลอแต่เปิดหน้าจอเห็นโพสต์ล่าสุดของลลิดาภาพกล่องเครื่องสำอางหรูเรียงเป็นพีระมิดหน้ากระจกพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหนูจะดูแลตัวเองให้คุ้มกับความเชื่อใจค่ะ ไม่มีแท็กไม่มีชื่อภัทราไม่ต้องเดาเธอจำได้ดีว่ายอดใช้จ่ายในบัตรเครดิตเดือนที่แล้วมีรายการจากร้านนั้นพอดี เธอถอนหายใจสั้นๆมือเอื้อมไปหยิบโน้ตบุ๊กเปิดหน้าเว็บธนาคารออนไลน์เข้าไปที่หน้าตั้งค่าการโอนอัตโนมัติคลิกคำว่ายกเลิกข้างชื่อบัญชีแม่เธอไม่ได้ลังเลไม่รู้สึกผิดมันเป็นความเงียบแบบหนึ่งที่เหมือนเวลาจัดของลงกล่องแล้วปิดฝาเรียบร้อย เธอวางโน้ตบุ๊กไว้เดินไปหยิบแฟ้มเอกสารจากชั้นวางสีขาวข้างประตูห้องแฟ้มที่เขียนว่าบ้านหลังแม่อยู่ด้วยลายมือของตัวเอง ด้านในมีโฉนดบ้านสัญญาไฟฟ้าใบแจ้งหนี้เก่าๆที่เธอเคยรับผิดชอบมาตลอด เธอนั่งลงกลางพรมกลมๆสีเทาใต้โต๊ะเตี้ยหยิบซองโฉนดขึ้นมาวางไว้ตรงหน้าแล้วใช้ปลายนิ้วลูบผ่านตราครุฑด้านบนเบาๆดวงตานิ่งสงบราวกับมีบทสรุปบางอย่างเกิดขึ้นแล้วในใจตั้งแต่ก่อนที่เธอจะตื่นในเช้านี้ ไม่มีน้ำตาไม่มีความโกรธมีเพียงความรู้สึกว่าชีวิตบางตอนคงต้องถูกปิดอย่างสุภาพ ภัทราหยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้งปัดเปิดเบราว์เซอร์พิมพ์คำว่าทนายโอนทรัพย์สินลำปางแล้วแตะลิงก์แรกที่ขึ้นมา ข้างลิ้นชักที่เต็มไปด้วยใบเสร็จซ้ำซากมีความเงียบที่สะสมจนกลายเป็นคำถามว่านี่เราถูกนับเป็นลูกหรือเป็นผู้ให้สินเชื่อ แดดยามเช้าสาดลงบนกระเบื้องขาวสะอาดในครัวของคอนโดเสียงน้ำจากกาต้มน้ำเดือดช้าๆคลอเป็นจังหวะที่คุ้นเคยพระทรายนีนอยู่หน้าเตาปล่อยให้ไอน้ำจากข้าวต้มปลาร้อนๆลอยคลุ้งไปทั่วห้องกลิ่นขิงและต้นหอมทำให้บรรยากาศเช้าวันอาทิตย์ดูอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เธอจัดชามข้าวต้มไว้บนโต๊ะไม้เล็กหน้าระเบียงที่ซึ่งเธอมักนั่งมองต้นไม้ใบเหลืองนอกหน้าต่างเวลาเช้าตรู่ใบไม้บางใบลอยปลิวตามลมเธอหย่อนตัวนั่งลงเงียบพอจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ตรงมุมห้องลิ้นชักชั้นล่างสุดซึ่งไม่ค่อยมีใครสนใจเปิดถูกเธอลากออกช้าๆกล่องเอกสารสีเทาเก่าใบหนึ่งวางอยู่ภายในมีสติกเกอร์จางๆแปะไว้ว่าของที่ไม่ควรลืมตัวอักษรลายมือของเธอเองสมัยเพิ่งเริ่มทำงาน เธอหยิบกล่องออกมาเปิดฝาช้าๆภายในเต็มไปด้วยใบเสร็จค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ค่าประกันค่ารักษาใบแจ้งหนี้จากคลินิกสัตว์เลี้ยงและใบแจ้งเตือนจากธนาคารรูปแบบเดียวกันซ้ำๆทุกเดือนบางใบเริ่มซีดบางใบยังมีกลิ่นหมึกใหม่เจืออยู่ เธอหยิบใบหนึ่งขึ้นมาอ่านเงียบๆขณะเสียงในหัวเริ่มดังขึ้นเสียงแม่ในวันพระเมื่อหลายปีก่อนขณะที่เธอล้างจานหลังอาหารเย็น คนที่บ่นเรื่องเงินมักเป็นคนที่ไม่เข้าใจบุญคุณ พระทรายยังจำได้ดีว่าเธอไม่ได้พูดอะไรวันนั้นแค่ยิ้มบางๆแล้วหันกลับไปล้างจานต่อมือที่เย็นจากน้ำและใจที่เริ่มชาไปพร้อมกัน เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ตัดบทความทรงจำเธอหยิบมือถือขึ้นมาหน้าจอขึ้นชื่อลลิดาพร้อมข้อความใหม่ ค่าเรียนพิเศษหลานแพงจังเลยพี่พอช่วยได้ไหมใบหน้ายิ้มพร้อมรัศมีบนหัว ไม่มีคำว่าสวัสดีไม่มีการทักทายแบบพี่น้องไม่มีคำว่าขอบคุณล่วงหน้ามีเพียงอีโมจิใบหน้ายิ้มแหกับประโยคที่เหมือนพูดเล่นแต่จริงจัง ภัทราไม่ตอบเธอเพียงวางโทรศัพท์ไว้ข้างจานข้าวต้มที่เริ่มเย็นกลับไปเปิดโน้ตบุ๊กเข้าไปที่ปฏิทินออนไลน์เลื่อนดูตารางงานของสัปดาห์หน้า วันพุธ 14 นาฬิกานัดหมายกับคุณธเนศทนายความจากสำนักงานย่านถนนพหลโยธิน เธอคลิกเปิดดูรายละเอียดแนบเพิ่มเติมอ่านเอกสารการเตรียมโอนทรัพย์สินที่แนบมาแล้วถอนหายใจยาวเบาๆความรู้สึกไม่ใช่ความเสียใจแต่เป็นความเหนื่อยที่ค้างคาในใจมาหลายปี ขณะที่กำลังจะปิดโน้ตบุ๊กเสียงแจ้งเตือนจากไลน์ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อผู้ส่งคือพี่นารีน ข้อความเดียวขึ้นว่าเราจะได้พบกันอีกไหม ภัทราเบิกตานิดหนึ่งมือค้างบนทัชแพทย์ราวกับเธอกำลังย้อนไปถึงเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงคนหนึ่งในห้องน้ำหญิงของโรงพยาบาลสมัยก่อนเสียงที่เธอไม่ได้ยินมาเกือบ5 ปี เธอไม่ตอบข้อความในทันทีแต่เปิดแอปแผนที่ค้นหาชื่อร้านใจพอเพียงที่อยู่หน้าวัดแสงทองร้านไม้เก่าที่เธอเคยนั่งอ่านหนังสือเมื่อครั้งยังเป็นนักศึกษาฝึกงาน ภัทรานัดพบพี่นารินที่ร้านใจพอเพียงร้านกาแฟไม้เก่าหน้าวัดแสงทอง บางครั้งการตัดสินใจที่เงียบที่สุดอาจดังก้องในใจคนฟังไปตลอดชีวิต แสงเช้าลอดผ่านหน้าต่างไม้บานพับเข้าสู่ห้องนั่งเล่นที่ยังคงกลิ่นน้ำอบอ่อนๆและกลิ่นธูปจางๆจากชุดของไหว้ที่วางอยู่บนโต๊ะบูชามุมห้องบ้านแม่ในลำปางไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยตั้งแต่ภัทราจากไปเมื่อปีที่แล้วผนังยังเป็นสีฟ้าอ่อนเดิมพื้นไม้ยังมีเสียงดังเอียดเมื่อเดินผ่านและผ้าม่านลูกไม้ก็ยังเป็นผืนเดียวกับเมื่อ10 ปีก่อน แม่ใช้ไลนั่งสงบนิ่งอยู่ที่มุมโซฟาผ้าสิ้นสีเทาอ่อนกับเสื้อแขนยาวคอตั้งถูกจัดเรียบไม่มีรอยยับหน้าเธอเรียบเฉยมีเพียงมือที่กุมกันแน่นเล็กน้อยตรงหน้าตักเท่านั้นที่เผยอารมณ์ เรื่องบ้านไม่ต้องพูดในที่คนเยอะนะแม่พูดขณะจัดช่อกล้วยน้ำว้าลงในพานทองเบาๆน้ำเสียงราบเรียบราวกับเป็นเรื่องเตือนลูกให้ไม่ลืมหยิบร่มก่อนออกจากบ้าน ภัทรานั่งตรงข้ามไม่ตอบอะไรสายตาเธอมองไหว้บรรพบุรุษที่มีใบตองพับเป็นรูปพัดวางเรียงสวยถัดไปคือหมากแห้งสามคำที่เตรียมไว้เรียบร้อยกลิ่นธูปที่เพิ่งจุดเริ่มพลุ้งเธอลอบสูดลมหายใจลึกแล้วหันกลับมาเห็นลลิดานั่งไขว่ห้างอยู่ริมโซฟาอีกฝั่งมือกำโทรศัพท์กำลังเลื่อนดูอะไรบางอย่างอย่างสบายใจไม่มีวี่แววว่าจะรู้ว่าวันนี้มีนัดสำคัญ เสียงประตูเปิดเบาๆดึงความสนใจทั้งหมดไปยังผู้มาใหม่ สวัสดีครับคุณแม่ไฉไลผมธเนศครับนัดไว้ตอน 10 โมง ทนายในชุดสูทสีเทาเข้มโน้มตัวเล็กน้อยแว่นตากรอบบางสะท้อนแสงเล็กน้อยขณะเขายื่นแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลปนทองขึ้นด้วยมือสองข้างอย่างสุภาพ ขออนุญาตเรียนแจ้งคุณแม่ว่าเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์บ้านหลังนี้ได้ดำเนินการตามคำร้องของคุณภัทราเรียบร้อยแล้วครับเหลือเพียงลายเซ็นยืนยันรับโอนเท่านั้น แม่หยุดมือกลางอากาศนิ้วที่เคยจัดใบตองชะงักค้างเธอหันมาช้าๆไม่พูดอะไรสบตากับภัทราเพียงแวบหนึ่งก่อนจะหลบสายตาลง ลลิดามองขึ้นจากโทรศัพท์หน้าเธอเปลี่ยนไปชั่วขณะคล้ายไม่เข้าใจหรือไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หันกลับไปเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไร พระสายยังคงนั่งเงียบไม่กล่าวคำใดมือเธอวางบนตักอย่างสงบใบหน้าไม่เปลี่ยนสีสีหน้านิ่งเหมือนตอนนั่งฟังลูกค้าเล่าอาการในห้องตรวจเธอเพียงแค่ลุกขึ้นจากที่นั่งอย่างช้าๆเดินไปยืนตรงหน้าพระภูมิมุมห้องแล้วยกมือไหว้เงียบๆก่อนหันกลับมาทางแม่ ไม่มีคำอธิบายไม่มีการขอโทษไม่มีความแค้นมีเพียงการไหว้ด้วยสองมือแนบชิดช้าและนิ่งที่สุดที่เธอเคยทำและภัทราก็หมุนตัวเดินออกจากห้องเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังนุ่มๆก้องอยู่ในหัวแม่และน้องสาว เมื่อประตูบ้านปิดลงตามหลังเสียงก้าวสุดท้ายเธอพบว่ามีใครบางคนยืนรออยู่ใต้ชายคาระเบียง พี่นารินยืนถือแก้วน้ำเปล่าในมือยิ้มบางๆก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว หนูเคยช่วยใครบางคนโดยไม่เคยรู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแค่ไหน ถ้าไม่มีเงินวันนั้นแม่หนูคงไม่ได้ผ่าตัดทันหนูแค่อยากขอบคุณคนที่ไม่เคยเอ่ยชื่อ เสียงกระดิ่งหน้าร้านกาแฟไม้เก่าๆดังเบาๆเมื่อประตูถูกผลักเปิดเข้าไปอากาศยามบ่ายของวันอังคารเย็นสบายกลิ่นกาแฟบดสดลอยคลุ้งผสมกับกลิ่นไม้เก่าและเสียงดนตรีแจ๊สคลอเบาๆจากลำโพงทรงโบราณที่ตั้งอยู่มุมร้านภายในร้านใจพอเพียงมีเพียงโต๊ะไม้กลม4โต๊ะเรียงห่างๆตามมุมมีภาพถ่ายขาวดำสมัยรัชกาลที่แขวนเรียงอยู่เหนือแนวขอบหน้าต่าง ภัทรานั่งรออยู่ก่อนแล้วที่โต๊ะริมหน้าต่างมองเห็นหลังคาวัดแสงทองที่อยู่อีกฟากถนนมือเธอจับแก้วกาแฟร้อนเบาๆฝ่ามือรับไออุ่นจากเครื่องดื่มที่กำลังควันฉุยแต่สายตากลับลอยไปยังทิวไม้ไหวตามลมภายนอก ประตูร้านเปิดอีกครั้งเสียงกระดิ่งดังขึ้นเป็นรอบที่สองหญิงวัยกลางคนรูปร่างเล็กผมสั้นสีหน้าสงบเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่นเกินความเงียบที่ผ่านมาระหว่างพวกเธอ พี่นารีนภัทราพยักหน้าน้อยๆรับการทักทาย หญิงคนนั้นนั่งลงช้าๆตรงข้ามยกมือไหว้อย่างสุภาพก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ถ้าไม่มีเงินวันนั้นแม่หนูคงไม่ได้ผ่าตัดทันหนูแค่อยากขอบคุณคนที่ไม่เคยเอ่ยชื่อ ภัทราเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ยังไม่ตอบอะไรพี่นารีนเปิดกระเป๋าหยิบซองเอกสารใบเล็กออกมาดึงรูปถ่ายจากโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งออกมาวางบนโต๊ะภาพแม่ของเธอนอนอยู่บนเตียงคนไข้ข้างๆมีบัตรผู้ป่วยฉุกเฉินและใบเสร็จจากกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ หนูสืบจากเลขบัญชีโอนแล้วดูตำแหน่ง IP สุดท้ายที่ใช้หน้ามืดเลยค่ะตอนรู้ว่าอยู่ตึกเดียวกับพี่ ภัทราวางแก้วกาแฟลงมือขยับเบาๆดึงผ้าเช็ดปากที่วางข้างถ้วยขึ้นแตะริมฝีปากอย่างเงียบงัน แต่หนูไม่ได้มาทวงบุญนะคะไม่ได้จะให้พี่จำหรือต้องพูดอะไรเลยพี่นารินพูดต่อรอยยิ้มไม่จางหายแค่อยากเป็นคนหนึ่งที่ยืนข้างๆที่เวลาที่พี่เลือกเดินออกจากตรงนั้น บรรยากาศในร้านเงียบราวกับเปิดโอกาสให้คำพูดทั้งหมดหยั่งรากลงไปในใจภัทรานิ่งอยู่นานจนกระทั่งมือเธอยกแก้วกาแฟขึ้นมาอีกครั้งสูดไอร้อนเข้าเบาๆก่อนเอ่ยเป็นครั้งแรกตั้งแต่มาถึงร้าน เราช่วยกันคนละนิดก็พอแล้วค่ะ คำพูดเรียบง่ายแต่ทำให้พี่นารินยิ้มกว้างขึ้นเธอไม่พูดอะไรต่อแค่นั่งดื่มชาของตัวเองเงียบๆคล้ายว่าการได้นั่งอยู่ในร้านเล็กๆแห่งนี้คือรางวัลที่พอแล้วสำหรับวันนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากหลังเคาน์เตอร์ลุงวันชัยเจ้าของร้านวัย70เดินถือถาดมาพร้อมขนมลูกชุบสีสดใสวางเรียงในจานไม้ วันนี้แจกฟรีให้ลูกค้าที่มีน้ำใจเขายิ้มแซวเบาๆแล้ววางจานไว้กลางโต๊ะก่อนเดินจากไปช้า หาหะ มีหญิงชราสองคนเดินเข้ามาที่ร้านทักทายเจ้าของร้านด้วยรอยยิ้มหยิบเบอร์โต๊ะที่เคยประจำออกจากลิ้นชักใต้เคาน์เตอร์แล้วนั่งลงตรงมุมใกล้ภาพพระบรมฉายาลักษณ์พวกเธอหันมายิ้มให้ภัทราแล้วพยักหน้าเบา หาหะ ร้านนี้อบอุ่นขึ้นนะคะพี่นารินพูดขณะหยิบของบางอย่างจากกระเป๋าออกมา เธอยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ภัทราแบบฟอร์มสีครีมเขียนหัวข้อด้วยลายมือว่ารับสมัครอาสาสมัครวิทยากรชมรมแม่บ้านวัดพร้อมตราประทับของวัดแสงทองมุมล่าง ภัทรารับมาเงียบๆดวงตาอ่านแวบหนึ่งก่อนเลื่อนกลับไปที่หน้าร้านที่มีคนชราเดินเข้ามาทีละคนคนละใบหน้าแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจเงียบๆที่เธอรู้จักดีเหลือเกิน เที่ยงคืนของปีใหม่ไม่มีสายจากบ้าน แต่มีอีเมลฉบับหนึ่งขึ้นว่าหนูอยากย้ายออกจากบ้านแต่รู้สึกผิดหนูผิดไหมคะ เสียงพลุจากที่ไกลดังขึ้นเป็นชุดๆแทรกเข้ามาในความเงียบของคอนโดชั้น7ภัทรานั่งอยู่ริมระเบียงกระถางต้นโมกหอมอ่อนๆจากลมต้นฤดูหนาวที่พัดผ่านเธอไม่ได้จุดพลุไม่เปิดทีวีไม่จับโทรศัพท์อย่างที่คนอื่นอาจทำในค่ำคืนส่งท้ายปี ในมือมีแก้วกาแฟร้อนกลิ่นอ่อนของเมล็ดพันธุ์จากเชียงรายลอยคลุ้งอยู่ในห้องมืดที่มีเพียงแสงไฟจากระเบียงลอดเข้ามาภัทราหลับตาเงียบๆสูดกลิ่นความสงบเข้าปอดราวกับจะบอกตัวเองว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่เธอเลือกแล้ว เมื่อเสียงพลุชุดสุดท้ายจางหายเธอลุกขึ้นเดินเข้าห้องอย่างแผ่วเบาเปิดโน้ตบุ๊กที่วางบนโต๊ะเล็กข้างโซฟาหน้าจอสว่างขึ้นแสดงอีเมลฉบับหนึ่งที่เพิ่งเข้าเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา หนูอยากย้ายออกจากบ้านแต่รู้สึกผิดหนูผิดไหมคะ ชื่อผู้ส่งไม่มีรูปโปรไฟล์ไม่มีชื่อเต็มแค่ใช้นามแฝงว่าคนที่ไม่กล้าขออิสรภาพ ภัทราอ่านข้อความนั้นซ้ำสองครั้งก่อนค่อยๆวางมือบนคีย์บอร์ดเธอไม่ได้รีบตอบทันทีแต่เปิดสมุดโน้ตเก่าที่เธอจดไว้เมื่อตอนเริ่มต้นเรียนหลักสูตรปรึกษาจิตใจแบบสมัครใจ คำหนึ่งที่เธอขีดเส้นใต้ไว้คือการแยกตัวไม่เท่ากับการทอดทิ้ง เธอพิมพ์ข้อความตอบกลับช้า หาหะ บางครั้งการรักษาความสัมพันธ์ไว้อาจต้องเริ่มจากการเดินออกมาดูจากข้างนอก ไม่ผิดหรอกค่ะถ้าเราย้ายออกเพราะอยากหายใจเต็มปอด การอยู่ร่วมกันในเงื่อนไขที่อึดอัดอาจกลายเป็นการทำร้ายทั้งสองฝ่าย แยกตัวไม่ใช่การทอดทิ้ง แค่อย่าตัดขาดด้วยความโกรธเท่านั้นก็พอ เธออ่านทวนอีกครั้งก่อนคลิกส่งแล้วเอนหลังพิงพนักเก้าอี้หลับตาอยู่อย่างนั้นรู้สึกเหมือนได้พูดกับตัวเองในวันเก่า หาหะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเบาๆชื่อพี่นารินปรากฏบนหน้าจอ สวัสดีปีใหม่นะคะเสียงที่ปลายสายอบอุ่นเหมือนกลิ่นกาแฟในห้อง ขอบคุณค่ะพี่ภัทราตอบเบา หาหะ คืนนี้หลายคนคิดถึงนะคะมีอีกหลายคนรอคำตอบจากคุณอยู่พี่นารินพูดต่อน้ำเสียงเหมือนคุณครูที่เข้าใจเด็กดีในห้องเงียบ หาหะ หลังวางสายเธอลุกขึ้นเดินไปหยิบเทียนหอมกลิ่นมะลิจากลิ้นชักจุดขึ้นวางไว้บนขอบหน้าต่างแสงเทียนไหวเบาๆราวกับกล่าวคำอวยพรปีใหม่โดยไม่ต้องใช้คำพูด เธอนั่งลงอีกครั้งที่โต๊ะทำงานเปิดอีเมลขึ้นใหม่ตั้งใจจะเช็คแค่รอบเดียวก่อนนอนแต่ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง หัวข้อหนูเคยเจอพี่ที่วัดตอนที่ใส่บาตรหนูขอเล่าต่อได้ไหมคะ ภัทราหยุดหายใจไปครู่หนึ่งก่อนเลื่อนเมาส์ไปที่หัวข้อนั้นอย่างช้า หาหะ เรื่องราวอาจกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในนามของคนที่เคยเงียบแต่ไม่เคยหายไปจากชีวิตใครเลยลลิดาโพสต์ภาพหน้าบ้านพร้อมแคปชั่นขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นบ้านหลังใหม่ในนามของเรา แสงแดดยามสายของวันที่2 มกราคมทอดผ่านกระจกหน้าร้านใจพอเพียงแผ่ไล้บนโต๊ะไม้เก่าๆที่มุมโปรดของภัทราเธอนั่งอยู่ตรงนั้นมือถืออยู่บนโต๊ะแต่สายตาไม่ได้จดจ่อที่หน้าจอเท่าไหร่นัก เสียงช้อนกระทบถ้วยกาแฟจากโต๊ะข้างๆเบาๆสะท้อนจังหวะของร้านที่เริ่มกลับมามีชีวิตหลังหยุดยาวปีใหม่คนที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดทยอยแวะเข้าร้านเพื่อสูดกลิ่นกาแฟและแสงอุ่นที่ไม่เร่งรีบ ภัทราเปิดแอปอินสตาแกรมแค่เพื่อไถผ่านแบบไม่ตั้งใจภาพของลลิดาขึ้นบนฟีดเธอยืนหน้าบ้านหลังใหม่ใส่เดรสสีพีชยาวถึงตาตุ่มยิ้มหวานโดยมีพื้นหลังเป็นบ้านปูนสีขาวมีสวนเล็กๆและบรรยากาศสตูดิโอแสนสวย แคปชั่นใต้ภาพ ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นบ้านหลังใหม่ในนามของเรา ภัทราไม่กดไลค์ไม่แสดงความคิดเห็นและไม่รู้สึกอะไรที่ต้องอธิบายเธอปิดจอวางโทรศัพท์ลงแล้วดื่มกาแฟของตนอีกครั้ง เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเบาๆหญิงสาววัยรุ่นในชุดนักเรียนม.6 เดินเข้ามามือกุมเป้ใบเล็กแน่นใบหน้าดูประหม่า พนักงานร้านยิ้มให้แล้วชี้ไปยังโต๊ะว่างมุมหน้าต่างนั่งตรงนี้ได้นะคะ แต่เด็กคนนั้นเดินเลยโต๊ะนั้นไปมาหยุดตรงหน้าภัทราเธอก้มหัวเล็กน้อย หนูแค่อยากขอบคุณค่ะพี่ตอบอีเมลวันนั้นหนูเลยกล้าคุยกับแม่น้ำเสียงเบาเหมือนลมพัดผ่านกระจก ภัทราเงยหน้าขึ้นสบตาเด็กคนนั้นเพียงครู่แล้วพยักหน้าเบาๆโดยไม่พูดอะไรสายตาทั้งคู่เจอกันเพียงพอให้คำขอบคุณไหลลึกลงในใจโดยไม่ต้องใช้คำขณะที่เด็กสาวเดินไปนั่งโต๊ะข้างๆเสียงประตูเปิดอีกครั้งพี่นารีนถือซองเอกสารเล็กๆเดินเข้ามาสีหน้าแจ่มใสเหมือนอากาศนอกหน้าต่าง เอาใบสมัครมาส่งค่ะเธอพูดพร้อมยื่นกระดาษให้ภัทรามีชื่อทีมแล้วนะกลุ่มเงียบที่รับฟังได้ ภัทรารับไว้มองผ่านกระดาษเห็นเงาใบไม้ไหวอยู่ด้านหลังกระดาษไม่ใช่แค่เอกสารแต่มันคือการยืนยันว่าสิ่งที่เธอเคยเชื่อและเงียบไว้มานานกำลังกลายเป็นพื้นที่จริงให้คนอื่นได้พัก เธอมองไปรอบร้านอีกครั้งลุงวันชัยกำลังจัดขวดน้ำสมุนไพรอยู่หลังเคาน์เตอร์เสียงกาแฟหยดลงถ้วยดังเป็นจังหวะละอองกลิ่นดอกไม้จันทน์จากธูปบูชาวัดข้างๆลอยมาอ่อนๆตามลม ภัทราเดินกลับไปที่โต๊ะทำงานเล็กที่เธอใช้ตรงมุมร้านแขวนป้ายโลหะใบหนึ่งเหนือโต๊ะช้าๆด้วยมือที่มั่นคง แผ่นป้ายแกะสลักเป็นตัวอักษรเรียบง่าย เราไม่ซ่อมสิ่งที่ทำให้เราพังเราสร้างสิ่งที่ปลดปล่อยเรา เธอยืนมองอยู่นานรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นในดวงตา ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนอีเมลดังขึ้นอีกครั้งบนแล็ปท็อป หัวข้อขึ้นต้นว่า จากใครบางคนที่เคยเงียบเกินไป ไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีรายละเอียด ภัทราไม่รีบเปิดเธอเพียงวางมือบนทัชแพดราวกับจะบอกกับตัวเองว่า บางทีบ้านก็ไม่จำเป็นต้องถือครอง ขอแค่เราสร้างพื้นที่ให้ใครบางคนกล้าส่งเสียงก็เพียงพอแล้ว แน่ลึกลงไปในความเงียบของเรื่องราวเราได้เห็นว่าบางคนเลือกจะไม่พูดแต่กลับเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่นด้วยการกระทำเล็กๆที่แทบไม่มีใครจดจำชื่อความดีที่ไม่ต้องการเสียงตอบรับมักจะทิ้งรอยอุ่นไว้ยาวนานกว่าคำชื่นชมใด หาหะ เมื่อเราเลิกตัดสินผู้อื่นจากภายนอกเราอาจเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยถูกมองข้ามเหมือนถ้วยกาแฟธรรมดาที่ซ่อนกลิ่นหอมของความเข้าใจ หากเรื่องนี้ทำให้คุณนึกถึงใครบางคนอาจถึงเวลาแล้วที่จะส่งข้อความเล็กๆที่ไม่ต้องมีชื่อผู้ส่งแต่อัดแน่นด้วยความห่วงใยที่แท้จริง